แม้ว่าขณะนี้ปริมาณน้ำกักเก็บในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะเกินกว่าเป้าหมายที่กรมชลประทานคาดการไว้ โดยปัจจุบันมีปริมาณน้ำที่สามารถใช้การได้รวมสี่เขื่อนทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสาม ของความจุอ่าง ซึ่งปริมาณน้ำที่มีอยู่นี้ยังอยู่ในเกณฑ์น้อยมากเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยเขื่อนภูมิพลมีปริมาณน้ำใช้การได้คิดเป็นร้อยละ สิบสอง ของความจุอ่าง เขื่อนสิริกิติ์ร้อยละ สามสิบเอ็ดเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนร้อยละ สี่สิบเอ็ด และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณน้ำใช้การได้ร้อยละ หกสิบหก สำหรับแผนการจัดสรรน้ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมชลประทานยังยืนยันว่าเป็นไปตามแผนเดิม โดยในส่วนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะกักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภค หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร รักษาระบบนิเวศ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร และสำรองน้ำไว้ใช้สำหรับหน้าแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีก หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตรโดยในส่วนของน้ำส่วนต่างที่เหลือ สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนั้น กรมชลประทานจะนำไปสนับสนุนเฉพาะในพื้นที่การเกษตรปลูกไม้ผลเดิมและไร่อ้อย จำนวนทั้งสิ้น หกแสน ไร่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยา
กรมชลประทานเนี่ยก็ได้พยายามประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรนะครับที่อาศัยน้ำจากแหล่งน้ำทั้งหมดเนี่ยทำการเพาะปลูกโดยเฉพาะข้าวนาปรังนะครับขอความร่วมมือว่าในช่วงนี้เนี่ยกิจกรรมเรื่องของการทำข้าวนาปรังคงทำไม่ได้นะครับคงทำไม่ได้เลย
รองอธิบดีกรมชลประทานยังกล่าวอีกว่าขณะนี้ปริมาณน้ำท่าในแม่น้ำลำคลองเริ่มมีปริมาณลดลงทำให้กรมชลประทานจำเป็นต้องส่งน้ำจากอ่างเก็บน้ำลงมาเสริมตามแผนบริหารจัดการน้ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยจะระบายน้ำจากเขื่อนภูมิพลจำนวน สี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิริกิติ์ แปด ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรรวม สี่ เขื่อนระบายน้ำรวมกันไม่เกิน สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดของการระบายน้ำ ทั้งนี้ก็เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ให้มากที่สุด จนกว่าจะถึงฤดูฝนปีหน้า หรือในอีก แปด เดือนข้างหน้าหลังจากนี้ แม้ว่าขณะนี้กรมชลประทานจะเร่งทำความเข้าใจกับเกษตรกรถึงสถานการณ์น้ำที่มีอยู่อย่างจำกัด และไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนการเพาะปลูกข้าวนาปรังแต่ก็ยังมีชาวนาบางส่วนที่ยังปลูกข้าวนาปีรอบสองต่อเนื่องในลุ่มน้ำเจ้าพระยา หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น ไร่ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่บริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง สี่ จังหวัด ได้แก่จังหวัดชัยนาท พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี และจังหวัดปทุมธานี ซึ่งพื้นที่เหล่านี้มีความเสี่ยงสูงที่ต้นข้าวจะขาดน้ำยืนต้นตาย
ผ่านมานะครับมีการปลูกเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ไร่ อาทิตย์นี้ปลูกเพิ่มไปประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าไร่ นะครับแต่อัตราการลดยังไม่เป็นที่น่าพอใจของกรมชลประทาน กรมชลประทานจึงต้องกำชับเจ้าหน้าที่นะต้องออกไปทำความเข้าใจอย่างต่อเนื่องอีก
<laughs> จากการตรวจสอบข้อมูลของกรมชลประทานยังพบอีกว่าขณะนี้ยังมีพื้นที่ที่ยังไม่มีการเพาะปลูกข้าวนับตั้งแต่เข้าฤดูฝนในเดือนพฤษภาคมเนื่องจากขาดแคลนน้ำใช้ในการเกษตร หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น ไร่ซึ่งกรมชลประทานจะสำรวจโดยละเอียดว่าพื้นที่จำนวนนี้ครอบคลุมเกษตรกรทั้งหมดกี่รายเบื้องต้นพบว่ามีเกษตรกรมากกว่า สองหมื่น รายที่ยังไม่มีการเพาะปลูกโดยตัวเลขนี้กรมชลประทานจะนำเสนอต่อกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อจัดหามาตรการช่วยเหลือต่อไป